สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านการเกษตรรุ่งเรืองกิจนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังทำการนะครับ ผลิตในส่วนของเครื่องผสมอาหารรุ่นขนาด สองร้อย กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าออเดอร์ มาค่อนข้างเยอะเลยในส่วนของเครื่องผสมอันนี้ก็จะเป็นตัวที่กำลังจะประกอบนะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวที่กำลังผลิต อันนี้จะเราเป็นงาน ดี ไอ วาย นะเป็นงานผลิตเองออกแบบเองนะฮะโดยทีมงานมืออาชีพนะครับ นี่จะเป็นขนาด สองร้อย โลนะฮะ ซึ่ง ลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากได้นะฮะที่กำลังมองหาเครื่องผสมนะฮะ สองร้อย กิโลกรัมนะฮะผสมต่อครั้งประมาณผสมครั้งหนึ่ง ห้า นาทีนะฮะก็ครั้งละ สองร้อย กิโลนะครับ ก็สามารถที่จะ สั่งกับทางร้านเลยนะได้ราคาเพียง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมใช้งานนะฮะ ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานเราด้วยนะครับ ทางร้านการเกษตรรุ่งเรืองกิจครับผม นี่ก็ ท่านใดที่อยากได้ใหญ่กว่านี้เราก็มีให้นะฮะมีเริ่มต้นที่ ห้าสิบ กิโล สองร้อย โล สามร้อย โล ห้าร้อย กิโล แล้วก็ หนึ่ง ตัน สอง ตันนะฮะขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเลือกว่าจะใช้แบบไหนของเราก็จะเป็นระบบเกียร์ทดนะฮะ ก็ใช้มอเตอร์ได้ทั้ง ไฟบ้านและก็ไฟสามเฟสนะแต่ใช้ไฟบ้านก็แนะนำใช้ประมาณสักสองร้อยโลสองร้อยกิโลลงมานะฮะ ประมาณนี้ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ